สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ทุ่มหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สามทุ่มเจอกันนะครับในไลฟ์นะครับ คู่ครูเปา ทองเนี่ย เดี๋ยวรอ เอช โฟร์ นะครับ Stochastic มันไข่ปลาให้มันชี้ขึ้นมาอีกองศาให้มันจะงอยขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง ก็จะเริ่มปลอดภัยแล้ว เพราะว่า พลังลงมันดูแล้วมันไม่ค่อยมีพลังจะลงแล้ว ทีนี้ดอลลาร์มันเริ่มอ่อนตัว นะครับ แล้วก็ ก็มีโอกาส rebound สูง เด้งขึ้นสูงแต่ เอส แอล ก็ต้องตั้งไว้ราวๆเนี้ย ประมาณเนี้ยต่ำกว่าแค่นี้ก็เป๊ะเกินไป ก็ลงมาหน่อยนึงแล้วกันนะ เออ ประมาณสักสองสามร้อยจุดอะ แล้วก็ไปเก็บ ที พี เอาสัก พันจุด ก็คุ้มนะ ถ้าวัด อาร์ อาร์ ถ้าไม้เดียว หรือถ้ามันขึ้นแล้วคุณค่อยซ้ำก็ได้ แต่ถ้ามันชน เอส แอล ก็ไม่ต้องเข้าแล้วนะ แต่ถ้ามัน rebound ก็คุ้มอยู่นะครับ รอ Sto มันชี้ขึ้นนิดนึง เพราะผมดูทรงแล้ว เมื่อวานมันลงเพราะข่าวใช่ไหมล่ะ โอเค ทีนี้วันเนี้ยเดี๋ยวมันจะ reverse กลับขึ้นไปเพราะเทรนด์ เมื่อวานผมถึงไม่ให้เล่นข่าวไง เพราะอันตราย เพราะว่าครูเปาเขาก็บอกอยู่ ผมบอกแล้วถ้ามันหลุดหนึ่งเก้าห้าศูนย์ปล่อยไม้เลย ไม่ต้องเข้านะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันสามทุ่ม สวัสดีครับ ใครจะ buy ก็ เอส แอล ไว้ด้วยนะเออ เพราะมันแต่มันไม่มี volume อะไรเลย ตอนนี้มันไม่ขยับไปไหนเลย ก็เข้าทิ้งไว้อะแล้วก็ เอส แอล ไว้ตรงเนี้ย อืม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ที พี ก็ลองปล่อยดูก็ได้ เผื่อมันฟุกมาถึงนี่อาจจะรวยเละไปเลยก็ได้ ไม้เดียวอ้วกแตกไปเลย หน้าหน้าเสี่ยงอยู่ แต่ เอส แอล ควรจะมีนะ ควรจะต้องมี นะครับ ใต้ใต้เอ่อ คำว่า sell ลงไว้สักหน่อยหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอส แอล สามร้อยจุดมันไม่ตายหรอกมั้ง ลองดูไม้หนึ่งขำๆ ขอให้โชคดีครับ เจอกันคืนนี้